เฮ็ดหยังซอกอย
ผึ้งดำจ้ะพี่น้อง
ป๊าดพี่น้อง
เบิ่งเบิ่งเบิ่งจ้ะ
โอ้ย
พุ่นน่ะ ดอกนี้ข้างๆแห้งแล้วนะ
โอ้ ยขา
พี่พี่ ทางพี่ก็มีอีก พุ่นน่ะ
ใส่ซอกอย
ข้างในก็มี
โอ้ยเนาะซอกอย
โอ้ย
มีแต่ขาใหญ่ๆครับ
โอ้ยพี่น้อง
ผึ้งดำครับ เห็ดกอแดงครับ ผึ้งขาลายครับ
สองดอกจ้ะ ดอกสมบูรณ์เนาะ
ดอกเป็นดอกขาเป็นขาครับ
พุ่นน่ะ
จูมหนึ่งครับ จูมงามไหมครับ ผึ้งเขาครับ
พอดีเลยเนาะ อืมดอกนี่
จูมใหญ่เลยครับ
พอด
จูมรุ่นนี้นะซอกอย
พุ่นน่ะ จ้ะ
สวัสดีครับสวัสดีพ่อแม่พี่น้องลุงป้าน้าอาพ่อใหญ่แม่ใหญ่และก็ เอฟ ซี เก่า เอฟ ซี ใหม่ผู้เข้ามาชมทั่วโลกนำครับ เช้ามื้อนี้ก็มาพบพ้อกันกับบ่าวนัดกับสาวกอยคือเก่าครับ
สวัสดีจ้า มื้อนี้ก็พาเข้าป่าเนาะหาเก็บเห็ดคือเก่าจ้า ไปลุ้นไปชมกันจ้าสิหมานกันบ่ไปกันเด้อจ้า
ไปครับพี่น้องไปลุ้นเบิ่งนำกันครับ มาพ้อกันเช้ามื้อนี้ก็เช้าวันเช้าวันพุธวันที่สิบห้าพฤศจิกายนปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบหกครับ หมายที่มามื้อนี้กับป่าปะน้องเม็กตำบลเนินคาอำเภอบุณฑริกจังหวัดอุบลคือเก่าครับ เข้ามาป่าเช้ามื้อนี้ก็ ฝนหย่อยครับพี่น้องฟ้าครึ้มครับ ฝนตกลิ่นๆครับ ก็ไปลุ้นชมกันครับมื้อนี้ว่าสิได้สิมาเฮ็ดหยังกันแน่ครับไปครับ ผึ้งเขาดอกแรกครับ ดอกนี้งามอยู่เนาะ
จ้ะ
จูมมันครับ จูมหนึ่งครับ
จูมพอดีงามเลยจ้ะ
ฟ้าก็ครึมๆเนาะสาวกอย
จ้ะ
ดอกเห็ดก็ดำๆครับ แนมหายากแน่ครับ เห็ดหลังเขียวครับ
จูมงามเลยจ้ะ
เห็ดหลังเขียวครับ
สองจูมจ้ะ
จูมหนึ่งครับ แม่นบ่สาวก้อย
แม่นติล่ะ
สองจูมครับ จูมหนึ่งครับ ดอกใหญ่มันครับ
ดอกกำลังงามเลยจ้ะ อืมงามเลยจ้ะ
สองจูมครับ
พอดีเลยเนาะ อืมพอ
จูมใหญ่มันครับ
พอ
จูมรุ่นนี้นะสาวก้อย
พู้นน่ะ จ้ะ ดอกสมบูรณ์แท้เนาะ
จูมใหญ่อีกครับ จูมเห็ดนางเกียวครับ ผึ้งเขาครับ จูมงามแม่งครับ
ดอกงามๆเลยจ้ะ
ผึ้งขาลายครับ เริ่มห่างแล้วเนาะสาวก้อย
จ้ะ
ดอกจูมมันครับ แดงหน้าแดงช้ำครับ ผึ้งเขาครับ ผึ้งเขาอีกครับ เฮ็ดหยังสาวก้อย
ผึ้งขาลายจ้ะ
ผึ้งขาลายครับ
จูมเพิ่นจ้ะ
สามจูมครับ
จ้ะจูมหนึ่ง
จูมหนึ่งครับ
อืมดอกใหญ่ๆงามๆจ้ะ
จูมหนึ่งครับ
อืมงามๆจ้ะ
จูมงามไหมครับ ป๊าดพี่น้อง
จูมใหญ่แฮงจ้ะพี่น้อง
โอ้ย
เฮ้ย ดอกสมบูรณ์แฮงเนาะ
ดอกเป็นดอกขาเป็นขาครับ
พู้นน่ะ
ผึ้งขาลายครับ จูมมันครับ สองจูมครับ ผึ้งเขาครับ
จูมหนึ่งจ้ะ งามไหมเนาะ อืมแต่ดอกงามๆจ้ะ
เห็ดผึ้งเขาหมู่เดียวเนาะสกอย
จ้ะ อืมดอกนี้งามแฮง
หลายดอกเนาะสกอย
จ้ะหมู่ใหญ่แฮงจ้ะพี่น้องหมู่นี่ อืมดอกนี่งามแฮง จูมเพิ่นจ้ะ คมเดียวจ้ะยังบ่ทันไปไสอยู่เนาะ
มีแต่ดอกงามๆครับ ผึ้งขาลายครับ ผึ้งขาลายครับ ดอกหนึ่งครับ ดอกจูมครับ ดอกจนใหญ่ครับ จูมเห็ดแดงนาครับ แดงนาครับ ผึ้งน้ำอ้อยครับ
ดอกงามแฮงเนาะ
ออกบ่หลายเนาะสกอยรอบนี้
จ้ะ
ผึ้งน้ำอ้อยผึ้งดำผึ้งไข่ออกบ่ค่อยหลายปานใดครับ
ห่างๆจ้ะ
จูมเห็ดแดงนาครับ
งามแฮงจ้ะ
แดงนาครับ ดอกจูมมันครับ ผึ้งขาวดงครับ ผึ้งขาลายครับ
สองดอกจ้ะ
ดอกที่สามบ่ใหญ่เนาะสกอย
จ้ะ
เปื่อยครับ แดงนาครับ
ค่ะ
ดอกหน่อยพุ่นบ่สกอยนี่ ผึ้งขาลายครับ
ใหญ่แฮงเนาะ งามๆเลยจ้ะ
บานกำลังงามครับ แดงนาครับ ดอกหนึ่งครับ เห็ดกอแดงครับ
อืม
โอ้ยขา ดอกสมบูรณ์แห่งครับ แดงนะครับ
โอ้พี่น้อง
ผึ่งดำครับ สามจูมครับ
งามเนาะ
เห็ดหยังซอกอย
ดำจ้ะพี่น้อง
ป๊าดพี่น้อง
เบิ่งเบิ่งเบิ่งจ้ะ
โอ้ย
พุ่นน่ะ ดอกนี้ข้างๆแห้งแล้วนะ
โอ้ ยขา
พี่พี่ ทางพี่ก็มีอีก พุ่นน่ะ
ใส่ซอกอย
ข้างในก็มี
ข้างใน
จ้ะ
ข้างในก็มีครับ สี่หาดอกเนาะซอกอย
จ้ะ
โอ้ยเนาะซอกอย
โอ้ย
มีแต่ขาใหญ่ๆครับ เห็ดผึ้งดำครับ
สมบูรณ์แล้วเนาะ ดอกใหญ่แห้งจ้ะ
ดอกพอดีเก็บเลยเนาะสกอย
พุ่นน่ะ ว่ามันหมอเอง
หูหนึ่งครับอยู่นี่
ดอกใหญ่แห้งเนาะบ่าวนัด
อยู่ไกลๆกันเนาะสกอย
หมู่เดียวกันจ้ะ
แต่คนละฝั่งครับ
นี่จะดอกงามๆพี่น้อง
จูมหนึ่งครับ ผึ่งเขาครับ ผึ่งเขาครับ เห็ดรังเขียวครับ จูมหนึ่งครับ เห็ดรังเขียวครับ
สองจูมจ้ะ
สองจูมครับ จูมหนึ่งครับ จูมงามครับ
พอดีงามเลยจ้ะ อืม ดอกกลมให้จ้ะ
ผึ้งขาวครับ เอาละครับพ่อแม่พี่น้องก็ได้เวลาเดินทางกลับบ้านครับมาสรุปผลงานกันกับเจ้ากอยครับมื้อนี้
จ้าเบิ่งผลงานกันจ้ะพี่น้อง มื้อนี้ก็มันจนเต็มกระตาเลยจ้ะก็ได้หลากหลายเห็ดอยู่เนาะ ก็ได้เป็นเห็ดผึ้งขาลายจ้ะพี่น้องเห็ดผึ้งขาวคำนี่ก็ ดอกจุ่มๆคือเก่าจ้ะพี่น้องก็ไปพ้อเห็ดผึ้งดำหมู่หนึ่งจ้ะมีแต่ดอกใหญ่ๆงามๆจ้ะก็ได้เป็นเห็ดแดงนะจ้ะพี่น้องเห็ดหลังเขียวแล้วก็เห็ดกอจ้ะมื้อนี้ก็มันหลากหลายเห็ดอยู่จ้ะพี่น้อง เต็มกระตาเลยจ้ะแต่ว่าเห็ดก็เริ่มห่างแล้วเนาะก็ต้องรอเบิ่งจ้ะว่าเห็ดหยังสิเกิดต่อเอาละจ้าพ่อแม่พี่น้องท่านใดชื่นชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมไปกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่ง เพื่อที่จะบ่พลาดคลิปใหม่ๆจากบ่าวนัดกับสาวก้อยเด้อจ้าสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้นะจ้าสวัสดีจ้า
เอาละครับพ่อแม่พี่น้องสำหรับคลิปนี้ก็ ถือว่าหมานอยู่เนาะซอกอยมื้อนี้ก็มาแต่เช้าแน่ครับพี่น้อง
จ้า
ก็ได้จนเต็มตาครับมื้อนี้ก็ สิเป็นเห็ดผึ้งดำเห็ดผึ้งขาวเนาะซอกอยหลากหลายอย่างครับแต่เห็ดผึ้งขาลายนี่ก็เริ่มห่างครับพี่น้อง ห่างแห้งเนาะซอกอย
จ้า
เพราะว่าเพิ่นก็ออกมาหลายมื้อครับ ก็สิเป็นเห็ด ผึ้งขาวครับก็ยังมีจูมอยู่พี่น้อง เห็ดผึ้งดำนี่ก็ออกเป็นบางห่มบางหม่องครับบ่ได้ออกทั่วไปครับ เห็ดผึ้งขาลายนี่ก็ ดอกจูมก็ยังมีครับแต่ห่างแห้งเพราะว่าเพิ่นก็ออกมาหลายมื้อครับเห็ดผึ้งแดงคือสิเบิดเนาะซาวกอย
บ่เห็นเลย
มื้อนี้บ่ได้พ้อดอกครับ บ่าวนัดคิดว่าสิน่าจะเป็นเห็ดดินเนาะซาวกอยออกเป็นเห็ดเขียวเห็ดแดงครับเห็ดขาวดินเห็ดแดงนา
จ้า
เป็นเห็ดกอเนาะ เห็ดกอก็ได้ซองจูมครับ คือจังงามๆอยู่พี่น้อง เอาละครับสำหรับคลิปนี้บ่าวนัดก็จะได้ขอจบคลิปไปเพียงส่ำนี้ครับเป็นคลิปของวันที่ สิบห้าพฤศจิกายนปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบหกครับ หมายที่มามื้อนี้กับป่าบ้านหนองเม็กตำบลในคาอำเภอบุณฑริกจังหวัดอุบลคือเก่าครับ พ่อแม่พี่น้องท่านใดชื่นชอบมาคลิปจังใดก็อย่าลืมไปซอยกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่ง เพื่อสิบ่พลาดคลิปใหม่ๆจากบ่าวนัดกับสาวกอยไว้นำครับ สำหรับคลิปนี้บ่าวนัดก็ต้องขอตัวลาพ่อแม่พี่น้องเดินทางกลับบ้านครับ ก็ไว้ทะลุนกันคลิปหน้ามื้อหน้าครับพี่น้องสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องลุงป้าน้าอาปัญญาแม่ใหญ่ครับ